คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้แอป Nexto เรื่องใบกำกับภาษีขายสดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดค่ะ จากนั้นให้เลือกใบกำกับภาษีขายสด จากนั้นให้กดบวกตรงมุมขวาบนค่ะ วันที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราจะเลือกเป็น แวต รวมในหน่วยเงินบาท ใบเสนอราคา ถ้าใครที่ได้ทำไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกใบเสนอราคาได้ค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะคะ ให้กดไปที่ Unspecify จากนั้นให้เลือกลูกค้าที่จะทำการจัดสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ จากนั้นให้เพิ่มสินค้าบริการค่ะ เราจะเลือกสินค้ากันนะคะ จากนั้นให้เราใส่จำนวนสินค้าค่ะ และกดตกลง จากนั้นมาเช็คดูรายการที่เราเลือกไว้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยของรายการ และยอดชำระที่ต้องจ่ายแล้วนะคะ เราสามารถชำระเงินได้ สาม แบบค่ะ แบบเงินสด แบบเครดิต และแบบโอนค่ะ ในนี้เราจะจ่ายแบบเงินสดกันนะคะ เป็นจำนวนยอดชำระ ห้าร้อย ค่ะ เมื่อเราเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ใบกำกับภาษีขายสดค่ะ